โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะผมเออแต่เป็นทรงผมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะผมก็สวัสดีนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมีรถใหม่มาให้คนดูเช่นเคยแล้วกันนะครับผมนะนี่ <laughs> กูพูดยิ่งใหญ่กันไปปะ นะผมวันนี้ก็มีรถใหม่แต่ว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นรถดำนะครับผมเอาเปิดตัวหน่อยเปิดตัวหน่อยเปิดตัวหน่อย นี่มีเอฟเฟกต์เปิดตัวด้วย นี่ Hino ห้าร้อยเออ Victor Victor ห้าร้อยใช่ไหมอันนี้คือบอกตรงผมไม่รู้เรื่องรถดำนะครับผมบอกตรงๆเลย แต่เรื่องแมคโครรู้อยู่โอ้โหไฟโอ้โหกระจกหน้ามัน ไฟหน้ามันไม่มีไฟอ่ะทำไมวะเนี่ย นะผมก็เป็นรถแจกเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นรถคอกกึ่งคอกนะครับผมกึ่งกึ่งคอกคอกนะครับผมนะ นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมคือผมเรียกเอ่อเอ่อเลือกเป็นแม็ก เอ่อสีสีฟ้านะครับผมนะนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปวิ่งทรายกันแล้วนะแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ไปวิ่งทรายกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาทรายก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ อ่าคือตอนนี้ผมยังไม่มีรถรถตักนะผมผมยังไม่ได้ย้ายแมคโครไปหน้างานนะผมก็เลย เอา เอาไปแค่รถเปล่าเฉยๆก็พอนะผม เออไปแค่รถเปล่าก็พอนะครับ อ่าเราต้องออกขวาไปนะผมแล้วก็ออกซ้ายโอเค นะครับผมไปแค่รถเปล่านะทุกคนนะ <laughs> คือ คือยังไม่มีรถแมคโครอ่ะอย่างนะผมยังไม่มีแมคโครเดี๋ยวเราเอาอ่ารถดัมเนี่ยไปรับทรายก่อน นะครับผม ไปรับทราย ครับ แมคโครเรายังไม่อ่า แมคโครเรายังไม่มาเออพูดง่ายๆนะครับผมนะ แมคโครเรายังไม่มานะครับทุกคนนะครับ แล้วอะไรมันติดหน้าจอคอมกูวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็น เจนลูกพี่ใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหมัวแต่ดูหน้าจอคอมนะผมมีอ่าฝุ่นอะไรหรือไม่รู้ว่ามาติด อันนี้ก็ทางรถไฟนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาขับรถไฟนู่นเห็นไหมสีเหลืองเขียวๆนู่น เฮ้ยเจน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 ลูกพี่เจนเฮ้ยเปิดตัววันแรกมันจะเอากูเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ใจเย็นลูกพี่เออมีอะไรค่อยๆคุยกันนะครับผม เอียกดีครับผม ค่อยๆคุยกันแล้วกันนะครับผม ตืดนี่คือผมจะเปิดตัววันพุธพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับผม ส่วนจันทร์อังคารก็พักนะครับผมแล้วก็ศุกร์นะครับผม ปูคือรถเปิดตัวมันเยอะนะครับทุกคนผมก็เลยเอาเปิดตัวสี่วันนะครับอีกสามวันก็เป็นรถเก่านะครับผม คือรถมันเยอะจริงรถใหม่อ่ะเออ ไม่มีเยอะมากครับที่จะจะให้คนดูกันนะครับ มีเยอะมาก นี่ ส่วนฟาร์มยี่สิบสองก็รอไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็จนแล้วนะครับผม <laughs> จนแล้วนะครับผมจนเรียบร้อยแล้วครับผม เออ จนปอกเลยครับช่วงนี้ครับผม ไม่ไหวเลยโอ้โหควันดำด้วยนะเนี่ยโอ้โห แต่ว่ามันไม่มีพ่วงนะทุกคนมันไม่พ่วงเสียดายมากหรืออาจจะมีผมหาไม่เห็นนะครับ ผมหาไม่เห็นเองนะมั้งผมผมตาถั่วไม่รู้นะครับผมมันไม่มีพ่วงอ่ะผมผมไม่เห็นอ่ะนะครับผมไอ้ฝั่งฝั่งนี้ก็เป็นที่ตักนะผมไม่รู้ว่าที่ตักอะไร เนี่ยฝั่งขวาเราเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะไปตักทรายนะครับนู้นอยู่ข้างหน้าเรานู่น เดี๋ยวจะไปส่งส่งทรายด้วยแล้วกันนะผมส่งทรายนะเขาน่าจะเอาไปทำถนนละมั้ง จะถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงแล้วโว้ย คือเป็นนักร้องไม่ได้ครับบอกตรงเลยเสียงโคตรเหี้ยเลย <laughs> บอกตัวเองครับทุกคนครับนะ บอกตัวเองนะเสียงโคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวซอยนี้เลี้ยวซอยนี้เบรก โอ้โหเกือบเบรกไม่ทัน แล้วรถไปไหนหมดวะถนนมึงทำไว้ให้ใครวิ่งวะเนี่ยฮะทำไมไม่เห็นมีรถเลยวะเนี่ย เออให้ตายแต่ซาร่า เอ๊ะมันใช่ทรายหรือเปล่าทำไมมันมันทำไมไม่เห็นทรายเลยวะเนี่ย ฮัลโหลครับสวัสดีครับใช่ทรายหรือเปล่าครับ อือ อะไรติดปากวะเนี่ยวะ ขออภัยนะผม อ๋อนี่ทรายเต็มเลยแต่ว่าเราไม่มีแมคโครนะผม เราจะเอารถเอ่อ เราจะมาแค่รถเปล่าแล้วกันนะผมแล้วเราจะเสกทรายเข้ารถเองอัตโนมัติแล้วกันนะผมควันดำควันดำปีเลยลูกพี่ เราจะเสกทรายเข้ารถแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับผม นะครับผม มีลูกค้าสั่งทรายเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าชอบนะครับเดี๋ยวจะเอาแมคโครมาตักทรายตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่าทางทางมันดีกว่าแมปนู้นเยอะเยอะเลยเนาะ แต่เป็นทรายมันไม่อยู่ในน้ำมาทรายมันไปอยู่อะไรบนบกวะเนี่ยฮะ อันนี้เป็นทรายสต็อกหรือเปล่าลูกพี่ น่าจะเป็นทรายสต็อกนะครับผม โอเคผมขออนุญาตเสกทรายเข้ารถแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผม ฮันเน่มาแล้วครับผมทรายโอ้โห สุดยอดจริงนะผม มาทางมันหวังว่าคงจะไม่หนักนะพี่นะโอ้โหลั่นๆเลยว่ะโอ้โหควัน โอ้ควันดำปีเลยควันดำปีเลยโอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้ควันดำปีเลยทุกคนว้า เอาเรื่องนะผมเอาเรื่องมากเลยนะครับผมแน่ นะครับผมสุดยอดมากเลยแล้วกันนะผม จวดกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ ไปกันเลยครับไปกันเลยครับ ไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งทรายนะผมที่ ตรงบริเวณหมู่บ้านนี้อีกแล้วครับท่านครับทุกคนนะอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่า มันจะดัมได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าดัมได้เพราะว่ามันไม่ได้ซื้อที่นะครับผม มันไม่ได้ซื้อที่เหรอ อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ซื้อได้อยู่เดี๋ยวซื้อได้ซื้อได้นะครับผมนี่ซื้อได้นี่นี่ซื้อได้ซื้อได้ นะครับผม มันมันจะดัมได้ก็ต่อเมื่อเราซื้อที่แล้วเท่านั้นนะครับทุกคนอ๋อนี่ไงซื้อได้นี่ ซื้อได้ตรงนี้ซื้อได้หมดเลยเนี่ยอ่างั้นก็ไปเลยสิครับผม ถ้าเราไม่ซื้อที่เรามันจะดัมไม่ได้นะทุกคนก็อ่าอ่าอ่าหลายคนอาจจะเข้าใจอยู่นะครับผม เฮ้ยเราดูมองภายในกันดีกว่านี่ มองภายในก็เรียบหรูไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออเออเฮ้ยชิบหายแล้ว เฉย โอ้โหแม่งดีฟหนักเลยเมื่อกี้ ดีฟหนักหัวทิ่มเลยเมื่อกี้ หัวทิ่ม โอ ซี เลยเมื่อกี้นะโอ้โห มันคลองอะไรวะนะเอ้ยผมอยากลอกคลองมากเลยทุกคนแต่มันซื้อคลองไม่ได้นะ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยมันมันซื้อคลองไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยมันผมติ๊กไปแล้วเนี่ย ติ๊กไปแล้วแต่มันซื้อไม่ได้นะครับถ้าซื้อคลองได้เราจะสามารถลอกคลองได้นะทุกคนแต่ถ้ามันซื้อไม่ได้เราก็ไม่สามารถลอกได้ละกันนะผม น่าเสียดายมากกันเลยทีเดียวนะผมโอ้โหดูของสวยงามมาก แบบนี้เป็นแบบที่สวยนะทุกคนนะสวยมากนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ปูนปูนปูนแหมมัวแต่ดูหน้ารถเดี๋ยวมันหัวทิ่มไม่รู้เรื่องนะเนี่ย ปูนปูนโอ้โหด้วยเดี๋ยวทุกคน อันนี้เป็นรถใหม่นะผมรถใหม่คือผมมีผมมีนานแล้วแหละแต่ผมแต่มันคือมันเพิ่งมีโปรแกรมเปิดตัวไงทุกคนนะ นะครับผม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีรถใหม่มาอีกแล้วกันนะทุกคนคือมีอีกเพียบอ่ะเออนะครับผมมีอีกเพียบนะมีรถแปลกๆอีกเยอะมากนะครับผม คือก็มีคอมเมนต์นะครับขอมานะครับว่า พี่ครับ พี่ครับอยากเอ่ออยากดูรถแปลกๆครับ เฮ้ยเขาบอกว่าห้ามเลี้ยวห้ามเลี้ยวไม่ใช่เหรอวะเนี่ย ห้ามเลี้ยวก็เหี้ยแล้วมึงทำทางไว้ทำไมเหรอไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเราข้ามทางรถไฟได้เราไปทางนี้ได้เลย นะครับเราข้ามทางรถไฟได้คือไปทางนี้มันจะเร็วกว่านะครับผมสะดวกกว่านะครับ เนี่ยเราสามารถข้ามทางรถไฟได้นะครับผม คือเรายังไม่เคยไปไงทางนี้อ่ะนะทุกคนนะคือเรายังไม่เคยไปนะครับ โอ้โหโอ้โหเสียงท่อเฮ้ยเรายังไม่ฟังเสียงแต่เลยนี่หว่า อ๋อนี่ไงเสียงแต่ นี่ไงครับนี่ไงจำตรงนี้ได้หรือเปล่าทุกคน <laughs> จำได้ไหมเนี่ยโอ้โหประวัติศาสตร์ซับรอยไม่เอานะ นี่ครับผมเราต้องไปซอยซอยนี้นะแล้วก็ตรงไปนู่นเลยมันจะไปโผล่ตรงสะพานนู่นไงนะครับผม คือถ้าถ้าให้ดีไปทางนี้จะดีกว่านะมันมันมันเร็วกว่านะนี่ไงสะพานเนี่ยเห็นไหมใกล้ๆกันเองเนี่ย เนี่ยใกล้ๆกันเอง ปูเนี่ยถ้าเรามาส่งของเราจะมาทางนี้ใช่ไหม ส่งรถอ่ะถ้าเรามาหางโรเบิร์ตเราเราต้องมาลงทางนี้เนาะ อันนี้เรามาทางนี้ได้เลยเนี่ยตรงมาได้เลยก็จะมีทางรถไฟ อันนี้ก็เราเราก็เป็นทางรถยนต์นะทุกคนนะครับนะสมบทบาทเป็นรถยนต์นะครับผม เดี๋ยวก็เอ้ยโอ้โหเฮียนั่นเสียง เสียงเสียงท่อลั่นมากเฟียว เยี่ยโอ้โหอันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยโอ้โหหนองน้ำ โอ้ใหญ่มากครับทุกคนคลองหนองใหญ่มากเลย เยอะชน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 ไปแล้วชนไปแล้ว เออเอ้ยเอ้า มึงจะเข้าไปทำไมโอ้บังคับอย่างยากเลย เฮ้ยกุ๊กกูเสียงอะไรวะกุ๊กกู เฮ้ยนกอะไรวะกุ๊กกูกุ๊กกูฮะนกอะไรวะเนี่ย กุ๊กกูกุ๊กกู เสียงนกร้องกุ๊กกูกุ๊กกู ใช่เปล่าเนี่ยโอ้ย ไปครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ้านหลังไหนสั่งทรายครับ คือเขาน่าจะทำถนนใหม่มั้งทุกคน เขาเลยสั่งทรายนะครับผม ทรายหยาบๆเอ้ยไอ้เหี้ยกูเลี้ยวทำไมวะเนี่ย ทรายหยาบๆมาส่งลูกพี่แล้วครับมาผมมาถูกทางหรอ ถูกไปเชี่ยแล้ว ผิดทางแล้วผมเลี้ยวมาทำไมเนี่ย ผมเลี้ยวมาทำไมวะเนี่ย ทรายหยาบๆมาส่งแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีลูกค้านะครับผมทรายหยาบๆมาแล้วครับหยาบมากเลยนะครับผม <coughs> สวัสดีครับลูกพี่ครับ เอ้ยเฮ้ย เจนเจนลูกพี่เจน เจนก่อนเจนก่อนโอ้โห เจนก่อนเจนก่อน สวัสดีครับลูกพี่ครับทรายหยาบๆมาแล้วครับทรายหยาบๆมาแล้วครับ ใครสั่งทรายเฮ้ยใครสั่งทรายอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อที่ก่อนแล้วกันนะผม เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราก็ซื้อตรงนี้ไปเลยอุ้ยเฮียสองแสนเลยเหรอเนี่ย แล้วมึงแพงเกินสองแสน ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนอ่ะปั๊มน้ำมัน อ่ามันอยู่ฝั่ง มันอยู่ฝั่งขวามือเราอะ ตรงไหนวะ ตรงไหนอะ มันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ใช่เปล่าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันข้ามคลองไปฝั่งโน้น มันอยู่ตรงไหนอะทุกคน ใครสั่งทรายวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ใครสั่งทรายวะเนี่ย เอ้ย โอ้ยเหี้ยนี่มึงก็รีบเกิน ใครสั่งทรายครับใครสั่งทรายครับ <coughs> มันอยู่ซ้ายมือเราน่าน่าจะตรงนี้มั้ง น่าจะตรงนี้แหละ ตรงไหนวะ เอ้า ตรงไหนไม่รู้กูดัมแม่งตรงนี้แหละเออ ดัมมันตรงนี้แหละเออ อ้าวขออนุญาตดัมเลยแล้วกันนะผม อย่าดัมไม่ได้อีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยเอ้ยซื้อซื้อที่ได้ก็ต้องดัมได้ดิพี่อืม นี่เป็นไงเรา ซื้อที่ได้ก็ต้องดัมได้เดี๋ยวลูกพี่เอ้ยระวังสายไฟนะพี่นะ อย่านะอย่านะระวังสายไฟนะอย่านะเอ้ยแล้วผมจะไปไงอะ สายไฟอะ สายไฟอะลูกพี่ผมจะไปไงอะต้องเอาลงก่อนลงก่อนลงก่อน เอาลงก่อนลงก่อนลงก่อน เฮ้ยมันดำค้างได้ด้วยเหรอ ตบมีระบบตบท้ายไหมเนี่ยเฮ้ยมีระบบตบท้ายเปี้ยงอุ้ย เฮ้ยจำบึ้มเปี้ยงโอ้ย เฮ้ยจะเฮ้ยเปี้ยง วืบเปี้ยง เฮ้ยยืบนี่นี่นี่ระบบตบท้ายด้วยเย็ดเคเอาเรื่องว่ะ มีระบบตบท้ายด้วยนะครับผมสุดยอดมากเลย ว้า สุดยอดมากแล้วทุกคนครับโอ้โห เยอะเตียงโอ้โหมันไม่มีเสียงเนาะถ้ามีเสียงสุดยอดเลยนะเนี่ย ถ้ามีเสียงจะดีมากหมาไอ้เตียง นี่มันไม่มีเสียงอะดิ พี่เอ้ยมีเสียงหน่อย เฮ้ย ไม่เสียงเลย โอเคครับผมนะครับคลิปนี้ก็ต้องไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับรถดำท่านนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผมใครอยากให้เดี๋ยวคิว เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะเอาย้ายแมคโครไปเอาทรายมา เทตรงนี้นะครับผมนะมาเทตรงนี้นะครับ นะครับทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ